สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรวันนี้ก็เช่นเคยผมก็มาแจ้งข่าวราคายางพาราวันนี้นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเพราะว่ายังเหมือนเดิมนั่นเองครับเพราะว่าบางชนิดก็มีการปรับบวกเพิ่มขึ้นบางชนิดราคาก็ยังทรงตัวอยู่กับที่นั่นเองครับส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับ7สาเหตุหลักนี้ด้วยกันก็คือ 1. สภาพอากาศ 2. การใช้ยาง 3. เศรษฐกิจโลก 4. อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 5. ราคาน้ำมันตลาดโลก 6. การเก็งกำไรและ 7. ข่าวสารนั่นเองครับเรามาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดวันนี้56 บาทราคาวันนี้ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น53 บาทยางแผ่นรมควันชั้น 3 62 บาท 40 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น59 บาท 40 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้60 บาท 40 สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น57 บาท 40 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% 55 บาท 30 สตางค์วันนี้ขยับขึ้น35 สตางค์ราคาท้องถิ่น52 บาท 30 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด27 บาท 58 สตางค์ปรับบวก16 สตางค์ราคาท้องถิ่น24 บาท 58 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง30 บาท 71 สตางค์ปรับบวก18 สตางค์ราคาท้องถิ่น27 บาท 71 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน35 บาท 54 สตางค์ปรับบวก21 สตางค์ราคาท้องถิ่น32 บาท 54 สตางค์และยางก้อนถ้วย DRC 70% 38 บาท 71 สตางค์ปรับบวก24 สตางค์ราคาท้องถิ่น35 บาท 71 สตางค์นั่นเองครับตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางนั่นเองครับส่วนราคาท้องถิ่นนั้นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่จะมีการซื้อขายที่แตกต่างกันออกไปก็คือจะได้ราคาไม่เท่ากันทุกที่นั่นเองครับขึ้นอยู่กับคุณภาพเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน3 บาทนั่นเองครับ ท้ายสุดนี้ผมก็จะพาไปดูราคาตลาดกลางของ EUDR และตามด้วยราคาตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มในแต่ละอย่างชนิดแต่ละตลาดนั้นมีการปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรพี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์ได้เลยนะครับ